กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาเจอช่อง อะไรวะช่องช่องช่อง ซี จี จี นะครับ ซี จี จี ไม่ใช่ สี่ จี จี นะครับ ซี จี จี Games Games โอเค หากก็เปลี่ยนช่องใหม่นะครับเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ ก็ฝากให้คนทุกคนไปติดตามด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะพาพวกเราไปเล่นเกม Free Fire Free Fire นะครับโอเค โอ้โหเจอเจอเจอคุณแล้ว ไอ้หญิงเสียงเท้าครับ มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนวะ ออกมาได้ดีแล้วสัน นี่ไง คนเก่งไหมครับ คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ นั่นไง เฮียเฮียเฮีย ตายไปซะ เฮ้ย เฮ้ย มึงรู้ไหมที่นี้มัน ที่ของใครวะ ของ ซี จี จี ซี จี จี นะครับไม่ต้องมากวนรบกวนเดี๋ยวมึงโดนเนี่ย อืมอืมอืม ตายไปกันหมดแล้วนะครับยังอีกคน นี่ไง โอเคขึ้นไปที่ไอดอลนะครับ ขึ้นไปวันที่มีไอดอลแล้วครับ ไปเก็ต อ่าเครื่องนะครับ ไปไม่ได้อ่ะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว เจอศัตรู เอาไม่ใช่หรอ คิดว่าใช่โอ้ โดนใครสั้นวะ โอ้ว้าวว้าว ข้างหลังข้างหลังของเรา เอากอดดิ เก็บกอด โอ้โว้โว้โว้ ไม่พื้นเรื่องนะครับ นี่ไง คนโง่ก็อย่างนี้แหละ ไม่ควรจะอยู่ละตายไปซะ อืม มึงกล้าเหรอ กล้าขึ้นมาเหรอ มาดิครับ โอ้โห โดนใครยิงวะ ง่าย กระสุนหมดกระสุนหมด เอ เค ไม่เอา เอ เค วะ ไม่ชอบ เอ เค รวยเลย ที่ไหนไกล ไกลกว่าไปที่นั่นเลยนะครับ เก็ตอาวุธก่อน อย่าเพิ่งไป กอซ่าโอเคเอากอซ่า มีเกาะไหม โอเคเกาะสาม โอเค ตอนนี้ไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนมาละ มาดีครับก็มาดีครับ ยังกี่คนก็มาดีครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไม่ตายเดี๋ยว ศัตรูสองตัว โดนหัว ตายคาที่ โอ้โหก็สองสาม กองสองสามนะครับ เขาเขาหนีไม่รอดเราแน่ เขาไม่รู้ว่าคืออะไรกองสองสาม นี่ไง ตายไปละ อีห่ากระจอกเอ้ยไปไหนล่ะ กระจอดกระจอด ไปไหน ที่ไหนวะ ตรงไหนวะ เอา ที่นี่นะ ไปครับ นั่นไง นั่นไง เฮ้ยเซลมาทางนี้ไหม ยังอีกห้าคนนะครับ เฮ้ยมาแม่ ไม่ต้องกลัวเรานะ เราก็มัน เราก็แค่คนเหมือนกันแหละ ทำไมทำไมทำไม ตรงไหนวะ ก็ไปครับ โอ้โห หากันเล่นนะครับมือยังช้าอยู่เลย ยังอีกสามคน วิ่งเร็ววิ่งเร็วตามมัน มึงไปไหนแล้วนี่อีห่า คิดถึงมึงมาก มีสองคน ปั๊มยันก่อน นั่นไง อีสัตว์ โอ้โหชนะนะครับ นี่ไง โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย คลิปนี้ก็จบสั้นๆแค่นี้แหละ